มาเจอกับ Moto X70 Air ที่จะเปิดตัวให้เห็นความงาม และเทคโนโลยีที่เป็นเสน่ห์ แบรนด์ Motorola ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Lenovo กำลังเตรียมพาเราเข้าไปสู่โลกของ Smartphone ใหม่ๆ ในรุ่น Moto X70 Air ซึ่งจะเปิดตัวในประเทศจีนในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้พร้อมที่จะเผยภาพทีเซอร์แรก ๆ ที่ทำให้เราได้ลองเห็นความงาม และความสามารถของเครื่องใหม่ ๆ นี้ Moto X70 Air ที่เป็นเครื่องที่มีขนาดบางและเบา Slim and Lightweight จะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ที่จะทำให้การใช้งานของเราเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากขึ้นจากภาพทีเซอร์แรกที่ปล่อยออกมา เราได้เห็นขอบด้านขวาของตัวเครื่องที่มีปุ่มปรับระดับเสียงและปุ่ม power ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการออกแบบ ให้เครื่องมีขนาดเล็กลงและด้านหลังก็จะมีกล้องอย่างน้อย 2 ตัว ซึ่งทำให้เราเป็นการรอคอยกับความสามารถและความงามของเครื่องใหม่ ๆ นี้ แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกที่จะมาถึงในอนาคต โดยการเปิดตัวของ Moto X70 Air ก็เป็นการที่เราเห็นว่ามีการตกลงช่องขายว่ากับ iPhone 17 Air ที่มีดีไซน์ที่บางและน้ำหนักเบาแม้ว่า Moto X70 Air ยังไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับขนาดและน้ำหนักแต่จากภาพที่เห็นได้ก็แสดงให้เห็นว่ามีการออกแบบให้เป็นตัวเครื่องที่บางและมีกล้องหลังคู่ และยังมีข้อมูลจาก TENAA ที่เป็นการเผยแพร่ข้อมูลของ Motorola มาด้วย ซึ่งมีอุปกรณ์โทรศัพท์รุ่น XT 2533 ถึง 4 ที่ปรากฏบนเว็บไซต์นี้ ซึ่งมีสเปคดังนี้ หน้าจอ LCD ขนาด 6.72 นิ้วความละเอียด 1 5K ชิปเซ็ต ความเร็ว 2.4 กิกะเฮิรตซ์ไม่ระบุรุ่น RAM สูงสุด 16 GB ความจุสูงสุด 512 GB แบตเตอรี่ 7000 mAh กล้องหน้า 32 MP กล้องหลัง 50 MP 8 MP ขนาดและน้ำหนัก หนา 8.7 มิลลิเมตรหนัก 210 กรัม ด้วยน้ำหนัก 210 กรัม และความหนา 8.7 มิลลิเมตร ทำให้สเปคของโทรศัพท์นี้แตกต่าง จากโปรไฟล์ที่บางเบาของ Moto X70 Air ซึ่งทำให้เราเป็นการรอคอยว่าเครื่องใหม่ๆ นี้จะเป็นอะไรบ้าง แต่ถ้ามองข้ามไปที่ข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ก็มีการคาดเดาไว้ว่านี่อาจเป็น Moto G 36 5G ก็เป็นได้ด้วย เพื่อรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Moto X70 Air และการเปิดตัวของเครื่องใหม่ๆ นี้ก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง จากมีความสนุกและความสนใจอยู่หลายอย่าง และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดตัว Smartphone ใหม่ๆ ที่มีความสนุกและความสามารถที่จะมาถึงในอนาคต และเราเป็นการรอคอยกับความสนุกและความสามารถของเครื่องใหม่ๆ นี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Moto X70 Air และการเปิดตัวของเครื่องใหม่ๆ นี้ก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง จากมีความสนุกและความสนใจอยู่หลายอย่าง แหล่งที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/09/29/moto-x70-air-tease-october-n-launch/mobileman